I remember black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur. Like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide. Fire in the hole! There was nothing in sight but memories left abandoned. There was nowhere to hide, the ashes fell like snow. And the ground gave in between where we were standing. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes, across this new divide. In every loss, in every lie, in every truth that you deny, and each regret and each goodbye, Was a mistake too great to hide, and your voice was all I heard. That I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the floods cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between.
Fire in the hole!
Let it
Fire in the hole!
To reach the truth that lies across this new divide. Across this new divide. Across this new divide.
Fire in the hole! Fire in the hole!
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming. Forever fascinating. Hope you don't stop running for me, 'cause I'll always be waiting. You are my cinema. I could watch you forever. Action, thriller. I could watch you forever. You are my cinema, a Hollywood treasure. Love you just the way you are. My cinema, my cinema.
Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down.
Stars spell out your name. I can the signs fiction drama. Romance growing.
Blue team win.
สวัสดีครับผม IkNew นะฮะ มากับของเพื่อนน้อยน้อยๆของผม
นิว ได้ยังวะนิว
ผมใช้ปืน RA3 นะฮะ แล้วใครจะเป็นผู้ต่อว่าผู้คุณใช้ปืนอะไรกัน เงียบ
ผมปอนนะครับ ใช้ปืนกิ๊กทอง
ส่วนผมวุกกี้ครับฟาร์มาส G2 M203 ครับ
ของแท้ครับใช้ชิสซุปเปอร์วีครับผม
เนี่ยเอามารอไก่น้อย
รอไก่มาเล่นกันดีกว่าครับตอนนี้
คือว่าคุณแทนนะลดเสียงสักนิดนึงจะเป็นเกียรติมากเลย
จนเกลียดมาก
ครับผม
เล่นมาคนหนึ่งสองคน
เสียงมันดังตลอดคลิปเลยครับของคุณอ่ะ
วันนี้ทุกคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมผมเล่นตัวนี้ มันมีเหตุผล
ก็คุณแทนแย่งเล่นใช่ไหมครับ
เริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะครับ
กดเลยครับ
นี่เราอยู่
อย่าหมูล่ะ
กันบูทีม
มา
มาทุกคนมา ตามหัวหน้ามา
เรือจ้า
โอ้โห
ผมมาถึงคุกกี้เลย
โดนครับ
ใช่คือคุกกี้มันถึงกินไก่อร่อยมากครับตอนนี้
เฮ้ยไม่เอาชอบของแบบชอบแล้วไม่เอาดิ
โอ้แย่งกูอีก โอ้น้องแทนน้อย
ส่วนผมของ
รายงานด้วยครับว่าเลือดเหลือเท่าไหร่กัน
เหลือ 100/2
เรื่องละ100 ครับ เป็น100ครับ
115อยู่นะครับ
และ 100ครับไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงครับผมเฮ้ยไม่นี่มันผล
พวก โอ้โหคุณคนนี้โหด
Chain headshot.
โอ้คนนี้โหดมากเลยครับผม
อดใจไม่ไหวแล้วน้ำตาจะไหล
วันนี้ใครสนใจไปบัวขาวกับผมติดต่อได้นะครับ
Chain headshot.
ผมบัวลอยครับ
เพื่อ
อ๋อทำไมคุณดูตายครับ
ผมยังไม่ได้กินไข่เลย
ได้
นี่เป็นหมาเลยนะ หนีอะเห็นนะ มันบอกว่ากากอะเราถอยมาไปซุ่มให้มันดูดิที่มันบุกมา เดี๋ยวถอยหมดดิถอย เราซุ่มเลยหาที่ซุ่ม เล่น K2 มาได้
เออ
ตาหน้านะพี่ มันบอกให้เล่น K2 เลย ไม่มีปัญหา
เกชูนี่คืออะไรวะ
Headshot.
คุณแกล้งโง่หรือแกล้งบ้านะไม่รู้จักเปิดอะ
ไม่รู้นะครับ ในคลิปนี้ก็
เออ โอ้โห มันเป็นแคนเลยนะเนี่ย
เออนี่มาเป็นแคน แคน77จะขึ้นไปขอหลอยมันก่อนนะ แล้วมันก็
อุ้ยโอ้โหโดนเคสองยิง
เอาไปเล่นอะไรอ่ะวางระเบิดหรือว่าอะไร
วางระเบิดไว้
ไม่ตั้งใจแย่งครับ
โอ้ ก็หิว
โอ้โห โอ้
เสียงเราตลกอ่ะ
ล่อมันให้ผมเนี่ยผมจะซุ่ม
นั่นแหละเขาคงรอให้คุณ
เป้าหมายเสร็จสิ้น
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ลัดต่อหน้าต่อตา
โอ้
มันวิ่งแล้ว อ่ะมันไม่ให้ผ่านภารกิจเหรอ
โอ้โห โอ้โห ใช้ได้เลย
เฮ้ยหนีก่อน
โหแรงแรงจริง
โอ้โหเห็นก่อน
มันบอกให้เราเล่น K2 แล้วมันเล่น
Headshot.
ความหมายมันคืออะไรครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือให้เราต่อให้มันหรือเปล่า
บัวขาวคนละข้างเลย ระวังบนหนึ่งตัว
หนีหนีหนีมันเกิดแล้วหนึ่ง
อ้าย โอ้ให้ผมบ้างเถอะโอ้โหไม่หนีออกหมดละ
เยี่ยม
อ่าใช่แข็งแรงมาก
อ้าวเหลือไก่ตัวเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวบัวขาวกำลังมาบัวขาวกำลังมามาแล้วบัวขาว
พวกเขาปอกไข่หวาน
บัวขาวบัวขาวโอ้จะต่อย
โอ้เราไม่ได้กินเลยเนี่ย
ห้าหมากัดอย่างเดียวเลย
เก่งแต่คิดนั่นแหละเอาได้
เราจะทำไม
<laughs> กัดคาเลยอ่ะ
เดี๋ยว K1 ยิงอ่ะ
เดี๋ยวเจอกูใช้
Double kill.
นี่
เฮ้ยมันเราใช้ตอนหน้าเราใช้ K2 ให้หมดเลยนะตอนหน้าใช้
เออใช้ K2 ใช้ K2 อ่ะต่อให้เว้ย
K2 ให้หมดเลยนะ ให้หมดเลยนะ
ฆ่าตัวตายเว้ยฆ่าตัวตายเร็ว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 
เราเข้าไปตายโดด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 
โดดโดด
K2 นี่มันปืนกลเบาหรืออะไรวะ
ปืนกลหนัก ปืนกลไรเฟิลอ่ะ
ปืนไรเฟิลจู่โจม
เฮ้ย ไม่ตาย
โดดอีกทีนึงอ่ะ
มา K2 ก็ได้เดี๋ยวเด็กมันร้องไม่เอาไม่สนุก
มาได้ K2
อะไร K2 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 จัดให้เขาหน่อย
เราถือแล้วนะเราถือ
เราเดี๋ยว K2 แล้วมันใช้อาร์ตเราอย่าง
กันหมดเลยถือกันหมด
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณอย่าเพิ่งออกกัน
เกียร์ไหนที่ใช้
ออกแล้ว
มา K2 K2
เกทูอยู่เนี่ย
K2 แม่งก็ร้องหัวเราะ
แข่งแต่คิดนั่นแหละ
เดี๋ยว
นิวปี57โอ้โหกูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้โหไปแย่งไก่ ยา
เฮ้ยกูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอปิวนิวปี57
นี่แหละ <laughs> อะไรอะไรแบบนั้น มึงก็เก่งแต่อัพ <laughs> เยี่ยมขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยแล้วกูได้ยิงไหมเนี่ย จะโลแล้วเนี่ย
นิวปี 57
เตรียมตัวตลก ตอนนี้
นิวปี57
กระโดด
อาร์คปืนไม่เกรียน เอางั้นกูเปลี่ยนเป็นอาร์คแล้วโอเค
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นอาร์บ้างอ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น
เฮ้ยใช้ K2 ดิ
เราใช้
K2 ดิ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นอาร์บ้าง
MP7 อะมาเดี๋ยวเราใช้ MP7 ก็ได้มั้ง
เรา K2
MP7 ก็ MP7 นี่เกียร์เลยนะ